กดเจอตี้จบเร็ว EP ที่3บอกเลยว่า EP นี้เนี่ยเดือดสุดละเท่าที่เคยเล่นมาเพราะว่า ผมเนี่ยเลือกป่ากมา2ตัวและไม่มีตัวกันบ้านเลยเมทฟังผมเนี่ยเป็นแร็นะครับแล้ว ID ที่ผมเล่นเนี่ย150กว่าดาวหลายคนคงคิดว่ายังไงก็แพ้แน่ๆ1 0 0ใช่ครับตอนดับตัวเนี่ยผมก็คิดแบบนั้นเลยพอเห็นดับเสร็จเนี่ยคือแม่งแพ้100%เลยอะแต่ว่าผมทำให้100%เอนะเหลือแค่99%ได้และมันจะมีเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวที่ชนะนั่นก็คือวิธีนี้นั่นเอง ปล่อยแตกสามทางวัดใจมันเลยเงินห่างกันครึ่งนึงแพ้ให้มันรู้ไปเหตุมันเกิดจากตรงนี้เลยเว้ยคือมันหาห้องโคตรนานเนยนะบางทีเนี่ย20นาทีน้องผมมันก็เลยไปทําอะไรไม่รู้นะไปดูอะไรก็ไม่รู้จบเกมที่แล้วเนี่ยมันบอกว่าเบื่อป่าละผมก็เลยป่าให้นะกดคีล่ามาเลยตัวแรกแล้วก็กดแลมอีกตัวนึงคือไม่คิดจริงๆนะว่าเขาจะล่้คอมจบเร็วเพราะว่าการแบนเนี่ยเขาแบนโตโรอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามองดีๆเนี่ยเขาแบนตัวต้นเกมนะพอเห็นดับแล้วแบบนี้เนี่ยฝั่งเขาหวานเจี๊ยบเลยเปิดโกอาล่าแล้วก็โอมก้าอันนี้เนี่ยความรู้ใหม่เลยนะครับเขาไม่แบนตัวกันบ้านเลยนะไม่แบนไฮโน่ด้วยเพราะเขาคิดว่าถ้าแบนเนี่ยเราจะรู้ทันเฮ้ยไอเฟิร์สมันเอาเราเอาดีเอาดีแล้วน้องผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่จอนะครับเอาทาจีมาเฉยเลยโอ้โหเห็นดับแล้วแบบโคตรเหลืองอะ มันบอกว่าอ่อนให้เขาว่าสั้นมาแลกมาแลกมาแลกเร็วแลกน้องและมาเปลี่ยน3ามวิสุดท้ายผมเลือกฟิกเกอร์ไม่ทันโอ้ยเชย่ยไม่ทันไอ้สัตว์โอ้ย,อยถามคําเดียวเลยกูจะการบ้านกันยังไงวะเนี่ยแหลดเล่นกลางทาจิสเปลป่าฮีโร่เคลียร์คีฟเนี่ยไม่มีเลยเดี๋ยวมาดูการแก้เกมเกมนี้กันจะบอกว่าเหมือนจะชิวนะ<อ>นะผมพากให้ฟังเนี่ยเหมือนชิวแต่เกมจริงๆเนี่ย โคดเดือดโคดตึงไม่ได้ชิวเลยนะครับเกมนี้แก้เกมกันเดือดจัดคนดูฟังผมไว้เลยนะถ้าเกมดูทรงๆจะสู้ไม่ได้เนี่ยถ้าสกอร์ขาดเกินไปแล้วมีตัวการบ้านสักตัวหนึ่งเนี่ยปล่อยแตก3ทางไปเลยนะ <c oughs> เพราะว่าเว็บ3ทางเนี่ยมันบูทเงินได้เร็วมากเหมือนทีมเราเนี่ยมีตีมี่10ตัวเลย <c oughs> เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเวอร์ไปตีมี่1 0ตัวเดี๋ยวมาดูการเงินเกมนี้กัน ตอนนี้ผมไม่คิดจะสู้ได้นะก็คือแบบทําอะไรได้ก็ทําไปก่อน่ะก็เก็บสแต่คีบปาดไปก็ไม่ได้เข้าเลยปาดไปเฮเลนก็ฮิลเกมนี้โคตรเหนื่อยแล้วเฮเลนแผ่นนี้เนี่ยมันฮิลคีปได้ด้วย,วยกลายเป็นว่าเขาจะจบเราตรงไหนก็ได้นะ<อ><อ>เกมนี้ผมก็เลยใช้สเตปเดิมเลยก็ให้คีล่ากับม้าเนี่ยไปหาเงินให้ได้เร็วที่สุดอย่างน้อยเนี่ยเหยียบแวนให้ตายยัดแวนตายเนี <guitars> ่ยเขาก็ไม่มีตัวตีบ้านละ คีย์หลักฝั่งเขาเนี่ยคือแวนนะคือโก่าเนี่ยมันแรงก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ตีป้อมแรงเท่าแวนแต่แวนเนี่ยมันตีจบได้เลยคือทาอะไรกันไม่ได้นะและต่อยไปก็เหมือนต่อยลมอะ่ะตอนเนี้ต้องยอมเขาจริงๆฮนะแล้วก็จะมีอีกวิธีนึงนะครับก็กหบให้คีล่าเนี่ยไปตัดเว็บสูงเลยไปดักเว็บไว้ก่อนเลยวิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าข้อเสียคือฮีโร่เราเนี่ยจะไม่ได้เวลนะที่มันผ่านมาเนี่ยมันรอเอาเวลแล้วก็สวนได้ไง พอมาเกมนี้เนี่ยเราก็มองว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าจริงๆไม่ใช่สําหรับเกมนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าให้คีล่าไปตัดเวบสูงเนี่ยโคตรคุ้มเลยนะเบรกการทําเกมได้เยอะเลยแต่ว่ามันคิดกันไม่ทันแล้วไอทุกคนมันคิดไม่ทันแล้วมันเร็วมากๆนะครับในเกมนี้ก็ทําได้แค่การบ้านนะแล้วก็รอสวนอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าสกิลฮีโร่มันสู้ไม่ได้เลยอะทำอะไรไม่ได้เลย เขาดันมาก็ต้องปล่อยทีละป้อมประมาณนี้เลยครับแล้วเหมือนเขาเนี่ยจเจ้าสามทางด้วยนะจริงเนี่ยเขาฝืนจบอาจจะจบได้นะนนนเพราะว่าผมเนี่ยการบ้านกันยากอยู่ละดูดิสภาพแต่ละคนโอโ้โหทำอะไรไม่ได้เลยอะ่ะ ปาดได้ทีนึงก็ต้องวิ่งเข้าบ้านแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยมาพลาดเฉยเลยนะครับโอเมก้าเนี่ยล้มไปก่อนนะตัวแรกทำให้เขาเนี่ยฝืนจบไม่ได้แลเพราะว่าไม่มีโอเมก้าจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้เลยฮะเขาต้องดันมาเลนบนอีกทางนึงนะผมที่ได้เวลาหาเงินกันเนี่ยก็รีบเลยรีบเลยให้ไวเลยตอนนี้คีร่าเนี่ยแรงจ,จัดๆแล้ว เหยียบลมได้ตัวหนึ่งนะแต่ว่าต้องลมนะถ้าไม่ล้มเนี่ยเรียบร้อยตรงนี้ฝั่งเขาอยู่บนเันเยอะนะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรีบกลับมาก่อน <Your talent. S 2> ทีนี้คีล่าปีเนียนเอาดาร์เซเยอร์นะครับและมาแล้วฮะตรงนี้จะเริ่มถึงช็อตสำคัญละ ก็เลยคุยกับน้องนะครับน้องบอกถ้าแบบนี้เนี่ยพี่ปล่อยแตก3มทางเลยถ้ามันจบเราไม่ได้ก็เจอกันเลยวัดไปเลยถ้ามันจบเราไม่ได้เว็บนี้เราก็รวยแค่นั้นแหละและเดี๋ยวได้รู้เลยว่าถ้าเงินในเกมมันห่างกันเนี่ยมันจะสู้ยังไงวะปล่อยแตกเลยฮะไม่สู้ฮะทีนี้เราเว็บถามทางจ๋าเนี่ยเคลียร์คีบปก่อนเลยตรงนี้ผมตั้งใจป่าให้โดนคลิปนะแต่ว่าโคตรบางอะ่ะคือผมเอาลูนป่ามานะ ไม่มีเลือดเลยไหววัดไปเลยไอ้ย่ามึงจบกูไม่ได้แบบนี้กูก็รวยอะแค่นั้นแหละมาเถอะและไฟแรกสวยเลยฮะฝั่งเขาล้มไปหมดตี้นะเสียผมแค่ตัวเดียวแยกฟาา์มียฟ์ม,ม,มบูทบูทบูทเกมนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วอะผมสตรีมาทั้งวันละแล้วก็เหนื่อยมากๆมาเจอเกมนี้ก็โอ้โหยิ่งตึงขึ้นไปอีกต้องเม,ม้มต้องเม,ม้มใช้แวนเราฟิกมาตัวเดียวเออยัดแววนก็น่าจะจบห้วไม่มีตัวทีบ้านหรอ ฝั่งเขาเนี่ยเอาสเปลใหม่มาหมดเลยนะครับก็คือสเปลที่สามารถปล่อยหุ่นยนต์มาตีป้อมนั่นเองนะจะมีฟิกเกอร์เนี่ยแค่แวนตัวเดียวแล้วฝั่งเราเนี่ยมีโล่โถมทั้งนั้นเลยถ้ามีของก็ยัดรวดเดียวจบได้เลยยังไงยัดไปก็โดนอะ่ะเพราะว่าเขาไม่มีสกิลหนีเลยนะครับได้แต่ฮิวสู้เราอย่างเดียวเลยถ้าโดนตัดเลือดโดนโถมจริงๆเนี่ยสู้ไม่ได้นะเฮ้ยมนจะเอานะ้ำมาจะเอานะ้ำใส่ามาใส่ามาฝัาา่งเขาเนี่ยต้องรีบจบอยู่แล้วนะครับเขาก็รีบดันมาเลย เพราะว่าถ้าเขาไม่จบเนี่ยเขาจะเหนื่อยมากๆเลยนะตรงนี้เนี่ยผมออกของผิดนะครับจริงๆก็ออกเป็นเปิดแแบบนะวัดไปเลยนะครับไม่ได้ฮิลอยู่แล้วมีโลเราวัดกันเป็นไฟ์อยู่แล้วเล่นให้ก่อนเลยนะครับเหมือนเดิมปาดแล้วก็ตุยแต่ว่าช็อตน,นี้แรดไถสวยนะแล้วก็วอลขานเล่นสวยจัดเลยคือผมเนี่ยมันรับได้แค่นี้อยู่แล้วนะได้แค่นั้นเลยครับอันติเราก็ตายไปเลยในไฟ์บางไฟ์เนี่ยไม่ได้ปาดด้วย รวยเว้ยรวยรวยพอชนะไฟเนี่ยการเงินเราจะดีดมากเลยนะเพราะว่าถ้าเราเสียสามทางเนี่ยคีปที่ดันมาเนี่ยจะให้โกเยอะมากเราออกันแท็กได้เลยครับยิงฝั่งเขาใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ยไม่จบเราสักทีเนี่ยการเงินก็จะห่างไปเรื่อยๆนะแล้วของเราเนี่ยตัน6ชิ้นก่อนแน่นอน ตอนนี้ผมโคตรบางอ่ะตายในไฟง่ายจัดเลยนะครับสู้ยากมากเพราะว่าเอารูนป่ามานะดาเมจโคตรน้อยเลยตอนนี้ผมขึ้นเปิดแมปมาแก้ละวอา์าดซื้อเวลาสวยนะครับตรงนี้ขอรับขอรับดึงเล่นดึงเล่นดึงเล่นเอๆน้องไม่ไหวไปรีไม่ไหวไปรีตอนนี้ฝั่งเขาเนี่ยไม่มีเมจนะครับแต่ก็ยังพร้อมเล่นอยู่นะเพราะว่ามีเฮเลนนะเขาเลยมั่นใจนะครับ เขาต้องรีบจบอยู่แล้วนะเพราะว่าเ้าฝืนวันนี้เนี่ยโดนเราไงและตอนนี้คีล่าเนี่ยแรงแล้วนะครับเรียบร้อยฮะและหมดตี้อีกรอบนึงทีนี้เหมือนเดิมเลยรีบฟาร์มเลยฮะรีบฟาร์มเลยหลายคนงงว่าผมออก ขวานฟ้ามาทําไมใช่ไหมครับมันได้เลือดค่อนข้างเยอะนะเสียแค่500โกรเรามีเลือดเพิ่มแล้วก็มีพารสีเผาด้วยนะครับทาให้เราการบ้านแล้วก็เคลียร์เว็บได้ดีขึ้นนะนิดนึงก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าแค่500โกและตอนนี้เรามีดาร์เซเยอร์8นาทีด้วยนะฮะจังหวะไหนเวทได้ก็เวทนะแล้วตอนนี้คีล่าโคตรแรงะ่ะเยี๋ยบแวนชุดเดียวหายเลยตรงนี้เขาโดนซื้อเวลาไปอีกนะเพราะว่าแวนตานยนะตัวตีบ้านไงก็จบไม่ได้คือคีล่าเขาเนี่ยต้องรอแวนทุกอย่างนะครับ ไม่มีแวนก็ยากมาก <Your team S 1> พอรวยแล้วไล่เหยียบเลยนะครับคีล่าได้เล่นเลยเกมนี้เราที่เริ่มได้เปรียบเนี่ยก็ถอนทีละปอมเลยนะพอผมกดดูการเงินเนี่ยโคตรมั่นใจเลยยัดเลยยัดเลยไอเทยงเงินห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะ้องยัดเลยยัดเลยสามหมื่นสามกับหมื่นแปดอะไอเทมต่างกันมากตอนนี้กล้าเล่นเลยนะฮะ เราต้องตอบโต้บ้างนะเพราะว่าโดนลังแกมาทั้งเกมละขอลังแกคืนบ้างส่วนมาครั้งหนึ่งเนี่ยมีสะเทือนนะปอมฝั่งเขาไปหมดละตอนนี้เยดมันแพ้เรามันไม่มีซิกไม่มีที่อะไรเลยสวยสวยสวยคนดูก็มาคอมเมนต์นะว่าทาจิมันเล่นไม่ได้พี่เอามาทําไมคือกูอยากเล่นมากมั้งเนี่ยเกมเนี้ยทีมันไม่ได้อยู่ไอตอนเลือกตัวมันก็จำเป็นต้องแก้ไปนะ จริงๆผมไม่เล่นแร็ผมไม่เล่นอะไรพวกนี้ได้ซ้ำนะครับแต่ว่าเราเลือกมาแล้วไงเราไม่ได้ดาบแก้ไงเราดาบแพ้เกมนี้แต่ว่าจะมาเล่นให้ดูว่าดาบแพ้เนี่ยเราหาวิธีแก้ยังไงการเงินมันห่างกันอยู่แล้วนะนอกจากเราจะบูทเงินกับคีฟตัวใหญ่ได้เยอะแล้วเนี่ยคีฟตัวใหญ่ฝั่งเขาเนี่ยมันเคลียร์คีฟฝั่งเราด้วยนะครับทาให้เขาเนี่ยได้เงินน้อยไปอีกก็คือเสียหลายอย่างเลยนะข้อเสียเยอะมากเลยนะ ถ้าเอาสามทางต้องมั่นใจว่าจบได้นะครับแค่นี้แล้ววอลขาดหาแมปสวยนะแล้วคีล่าเนี่ยปิดหลังสวยด้วยผมก็เลยเล่นเลยตรงนี้พี่ปาดหมดพี่ปาดหมดน้องปาดหมดไอ้เหี้ยปาดหมดปาดหมดไปดิปดอุ้ยแือคลิปตันนึงดูเงินดิไอ้เหี้ยสี่หมื่นกับสองหมื่นอะ สี่หมื่นกับสองหมื่นมาดิมาดิวะตอนพลิกได้นี่โคตรสะใจอะ่ะโอ้โหรี่ฮีโร่โคตรแพ้เลยนะครับเนี่ยชนะได้เนี่ยเพราะว่าทีมช่วยกันแล้วก็เราคอเกมกันเป๊ะด้วยนะครับแล้วก็เล่นแบบใจเย็นเลยเรียบร้อยสามทางจบไม่ได้เรียบร้อยหวานเจี๊ยบกบ ไม่ไหวกับป่าสอ่อะแค่นั้นแหละสองดาวมันเจี๊ยบและไม่คิดเลยว่า EP 3เนี่ยมันจะมานะแล้วก็มันกว่า EP ที่ผ่านมาด้วยว่าไม่ได้นะสกอร์ผมแบกอยู่โอ้โหดาเมจต,ตั้ง19%เอาอะไรกับทาจีสเปลนี้วะเนี่ยก็สรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าเราเสียถามทานในแผ่นนี้เนี่ยการเงินเราจะดิด ค่อนข้างเร็วแล้วก็เป็นแนวทางให้ทีมที่เกมนําด้วยนะครับถ้าเกมน้ำเนี่ยดูฮีโร่ก่อนเลยว่าเลดเกมเนี่ยเราไหวกับเขาไหมถ้าไม่ไหวเนี่ยทางที่3มเนี่ยควรจะเป็นทางที่เราตีแล้วจบบ้านได้เลยถ้าไม่จบแล้วเขายืนได้มีฮีโร่กันบ้านเนี่ยเตรียมรับชะตากรรมได้เลยครับได้วัดไฟก็ต์แน่นอนฝั่งที่เกมตามก็เช่นกันนะดูสเกลฮีโร่แล้วเราของน้าเกินไปเราสู้ไม่ได้ ไอเทมมันห่างเกินถ้าเรามีตัวการบ้านแล้วไม่ลำบากเกินไปเนี่ยล่อยแตก3ทางไปเลยครับเทคนิคนีน้เนี่ยนักแข่งใช้บ่อยโดยเฉพาะ EA ใช้บ่อยมากแผนนี้ก็คือบ่อย3ทางไปเลยครับแล้วก็บูตเอาการเงินมาสู้รับบ้านแน่นๆเหนียวๆประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดแนวทางการเดินเกมแบบนี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ